ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มื้อนี้นะครับ เกษตรเพื่อชีวิตกับผมนะครับ คุณครูไพโรจน์นะครับ มื้อนี้วันที่ 5 เมษายนนะครับ 2566 ครับ นี่เริ่มเปิดฤดูกาลนะครับ ทำนาปี 66 ครับ มื้อนี้มาไถนาให้เพิ่นครับ ไถดะ หรือว่าบ้านเฮาไถหด ไถหดนะครับ ไถหด ก็แปลงนี้ก็ประมาณ 2 ไร่นะครับ ในการเตรียมแปลง เตรียมทำนาปีนี้นะครับ หลายท่านก็เอาปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยคอกใส่นะครับ ลักษณะจั่งซี้ต้องใส่แล้วก็สะแหน่จักหน่อยนะครับ ตัวนี้เพิ่นบ่ได้สะก็คือสิได้เอาผานสะให้นำแหน่บางหม่องนะครับ บางหม่องที่บ่ได้สะ ก็มีเป็นกองเป็นกองนะครับ เอาผานหน้าลูบนะครับ ฤดูกาลปีนี้นะครับ เขาบอกว่าฝนนี่อาจสิมาช้าแหน่หน่อย แต่ว่าบ้านผมนี่เมื่อกี้ที่ฝนพายุฤดูร้อนที่ตกไปนะครับ ท่วมเลยครับ งานนี้ครับ น้ำท่วมเบิดนี่ ตัวนี้บกลง น้ำลดลงนะครับ ก็เลยได้มาไถเตรียมแปลงให้เพิ่นนะครับ ก็ของผมเองก็ปรับพื้นที่เตรียมแล้วแล้วแหละ แต่ว่าเหลือไถนะครับ เหลือไถ ส่วนมันนะครับ มันก็ไปไถไว้แล้ว แต่บ่ทันได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ สิเตรียมปลูกฤดูกาลปีนี้นะครับ ลำมันก็หายากพี่น้องเอ้ย นะ ก็ดินก็สิประมาณนี้นะครับ ป่ามันนะครับ มันคันทันมันเปียกแน่ คันไปเฮ็ดป่ามันนี่ ในการปลูกมันนี่มันสิแจบเนาะ เขาว่ามันสิแจบ แล้วก็ฮากมันสิเดินยาก ท่านต้องไถไว้ เดี๋ยวมื้อหลังผมสิไปถ่ายคลิปให้เบิ่งว่าความชื้นของดินประมาณส่ำใดจั่งสิได้ปลูก ฮากมันสิเดินได้ดีนะครับ ถ้ามันเปียกเกินไปมันแจบมันก็สิหัดบ่เฮ็ดให้เป็นหัวว่าซั่น ตามแต่หลายๆ ความเชื่อ หลายๆ คนก็ว่ากันไปนะครับ มื้อนี้มาลงนาก่อนนะครับ เพิ่นคือสิได้หว่านเดือนหน้า แต่ของผมเองนี่หลังสงกรานต์คือน่าสิได้หว่านนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมสิไปทำคลิปอยู่นาของผมที่เตรียมสิหว่านหลังสงกรานต์นะครับ ของผมใส่ข้าว กข แต่นานี่เพิ่นสิใส่ข้าว กข 105 ของผม กข 15 นะครับ ครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ คลิปอาจสิบ่ยาวปานใดนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปโดนนานแฮงนะครับ บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งสาระการ ลงคลิปอิหยังต่างๆ ก็บ่ค่อยได้หามาครับ เพราะว่ายากงานโรงเรียนหลายนะครับ เตรียมพร้อมเฮ็ดคะแนนแล้ว จักแม่นหยังตัวแม่นหยังหลายอย่างนะครับ ต้องรับผิดชอบนะครับ งานโรงเรียนงานราชการก็ว่ากันไป เวลาว่างก็มาพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ การเกษตรนะครับ จำไว้เลยนะครับพี่น้อง ไปทางใดมันก็บ่พ้นการเกษตรนะครับ ไปอยู่หม่องใดก็บ่พ้นการเกษตรนะครับ ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ หรือแม้แต่กระทั่งทุกวันนี้เทคโนโลยีทางการผลิตต่างๆนะครับ จะมาเกี่ยวข้องกับการเกษตร เพราะว่าหยัง เพราะว่าการเกษตรคือผู้ผลิตนะครับ เกษตรทุกอย่างเป็นผู้ผลิตนะ ปัจจัยสี่ต่างๆนะครับ นะ ซึ่งผมเองก็เป็นครูเกษตรนะ ครูเกษตรก็ปลูกฝังเด็กน้อยสู่รุ่นแล้วครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นสิรับรู้ได้ส่ำใดนะครับ ว่าเด็กน้อยคุมื้อนี้ก็ไปทางเกม ไปทางเล่นนั่นหลายกว่านะครับ บ่ค่อยเอาสาระ บ่ค่อยเอาอันนี้ปานใด แต่บางคนเพิ่นก็หมั่น เพิ่นก็เฮ็ดซอยอยู่นะครับ แต่ว่าก็ส่วนน้อยนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาลงไฮ่ลงนา ฤดูกาลปี 2566 ครับ ทางอื่นเป็นจั่งใดแน่ๆนะครับ คอมเมนต์มาเว้าสู่ฟังกันแหน่เด้อพี่น้องนะครับ อาจสิลงคลิปเลยบ่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ กะผู้ใดเห็นคลิปแล้วกะคอมเมนต์มา ทางอื่นเป็นจั่งใด ลงไฮ่ลงนาแล้วยังนะครับ หรือมีอันใดติดต่อหรือสอบถามเกี่ยวกับการเกษตรมา กะผมสิหาสาระมาฝากพี่น้องนะครับ มาฝากมาต้อนพี่น้อง กะตอบกันไปตามความต้องการ หรือว่ามีแนวปรึกษาอันใดนะครับ นะ ผมฮู้อันใดก็สิตอบให้ บ่ฮู้ก็สิหาข้อมูลมาให้ท่านนะครับ ดูแลกันไปนะครับ เกษตรกรไทยเฮานะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ บ่มีหยังหลายนะครับ ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ ฝากเกษตรเพื่อชีวิตนำแน่เด้อครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ หรือว่ากดติดตามไว้นำแน่ครับ มีสาระดีๆ จะเอามาฝากพี่น้องอีกเช่นเคยนะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ